เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาเราจะมาดูแบบฝึกหัด 3.2 กไก่ ข้อที่ 1 กัน จงหาค่าของ ข้อย่อยแรก P73 น้องก็ต้องนึกขึ้นมาก่อนว่า การที่เรามี PNR เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact ดังนั้น P73 เนี่ย ก็จะเป็น7 fact หารด้วย7ลบ3 fact ซึ่ง7ลบ3มันจะมีค่าเท่ากับ 4 ก็จะได้เป็น7 fact หาร4 fact แล้วพี่ก็จะดูว่า7 factorial เนี่ย มันคือ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2แล้วก็คูณ1แต่ว่าพี่จะไม่เขียนทั้งหมดนี้ พี่จะมองว่า7 factorial เนี่ย เราต้องการนำไปหารด้วย4 factorial ซึ่ง4 factorial มันคือด้านหลังตรงนี้ เราก็เลยจะมองว่า7 factorial เนี่ย มันคือ7คูณ6คูณ5แล้ว4คูณ3คูณ2คูณ1เนี่ย เราจะมองว่ามันคือ4 factorial ดังนั้นพี่ก็จะเขียนใหม่ว่า7 fact คือ7คูณ6คูณ5แล้วพอถึงตัวที่เราจะหาก็เขียนเป็น4 fact เลยไม่ต้องกระจายต่อ แล้วหารด้วยด้านล่างคือ4 fact มันก็จะตัดกันหายไป เหลือแค่7คูณ6คูณ5ซึ่งจะคูณกันออกมาเป็น210นั่นเอง โอเคนะ ดังนั้นพี่ก็ดูว่า7 fact เนี่ยคือ7คูณ6คูณ5คูณ4แล้วพอเจอ4เนี่ยให้หยุดแล้วเขียนแค่4 fact เพื่อที่จะไปตัดกับด้านล่าง ถัดมา P84 มันก็คือ8 fact หารด้วย8ลบ4 fact ซึ่ง8ลบ4มีค่าเท่ากับ4ดังนั้นมันก็จะเป็น8 factorial หาร4 factorial แล้วพี่ก็จะดูว่า8 factorial เนี่ยมันคือ8คูณ7คูณ6คูณ5แล้วก็คูณด้วย4 4ตัวนี้จะไปตัดกับด้านล่างได้ก็เลยหยุดเป็น4 factorial ส่วนด้านล่างก็หาร4 factorial ก็จะตัดกันหายไป เหลือ8คูณ7คูณ6คูณ5เราก็ดูว่า6คูณ5เป็น30ไปคูณกับ7เป็น210ไปคูณกับ8เป็น1,680โอเคนะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันคือคูณ4 3 2 1เราสามารถเปลี่ยนใหม่เป็น4 fac ได้ ส่วนอันสุดท้าย p 22มันก็จะมีค่าเท่ากับ20 factorial หารด้วย20ลบ2 factorial ซึ่ง20ลบ2จะเท่ากับ18เราก็เลยจะได้เป็น20 fac หาร18 fac ซึ่ง20 fac เนี่ยมันก็คือ20คูณ19คูณ18เหมือนตัวด้านล่างแล้วก็เขียนเป็น factorial และเราก็จะเห็นว่า18 factorial สามารถตัดกันหายไปได้ เหลือแค่20คูณ19ตอบ380โอเคนะเราจะเห็นว่าในโจทย์ข้อ1เนี่ยคือเราจะใช้ความรู้ว่า PNR คือ n fact หารด้วย n ลบ r factorial เสร็จแล้วในการที่เราเจอ factorial ที่เป็นเศษส่วนตัดกันเนี่ยเวลาเราเขียนเนี่ยอย่างเช่นพี่ดู7 factorial นะมันคือ7คูณ6คูณ5คูณ4 3 2 1ถ้าเราต้องการไปตัดกับ4ด้านล่างพี่ก็จะมองว่า4คูณ3คูณ2คูณ1เนี่ยเราสามารถเขียนเป็นแค่4 fac ก็ได้ เราจะได้ประหยัดพื้นที่ในการเขียนแล้วมันก็จะรวดเร็วขึ้น อย่างข้อย่อย2พี่ก็มองว่า8 fac เนี่ยมันคือ8คูณ7คูณ6คูณ5แล้วคูณ4 fac เพราะ4 fac เนี่ยมันคือ4 3 2 1ก็คือเรายุบรวมมา แล้วอย่างในข้อย่อยที่3 20 fac พี่ก็มองว่ามันคือ20คูณ19คูณ18คูณถอยไปเรื่อยๆจนถึง1ก็เลยมองว่ามันคือ18 fac ซึ่งก็จะไปตัดกับด้านล่างเราก็จะคิดได้เร็วขึ้น ได้ว่าข้อย่อยแรกตอบ210ข้อย่อย2ตอบ1,680และข้อย่อยที่3ตอบ380
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
นี่ที่มาอีกรอบหนึ่งเนาะ เอาให้คุ้นที่มาไว้ แล้วก็เราจะเข้าใจมันแล้วก็ทำได้ แบบถ้าลืมให้มาย้อนกลับมา แล้วจำไปเลยจำอย่างเดียวเลย ตอนที่ลืมอย่างเงี้ย มันก็จะนึกไม่ออกไง เพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปหรือว่าอยู่ในห้องสอบก็คือลืมก็ลืมไปเลยอย่างเงี้ย
ทำได้หมดถ้าสดชื่น
ไปด้วยโอเคป่ะแล้วก็สุดท้ายก็โอเคจำเพื่อให้มันเร็วขึ้น แต่ก็มีความเข้าใจด้วยแบบนี้เนาะ